สวัสดีครับพีเพนะครับพีเพจะมารีวิวข้อดีนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว Nubia Air กับมือถือที่เพียวบาง น้ำหนักเบาที่สุดจาก Nubia กับตัวนี้สเปคให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Nubia ในปี 2025 นะครับ ซึ่งพี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 6,999 บาทนะครับ แต่ราคาเต็มคือ 8,499 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อนะครับผม ตัวนี้เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผม ตามลิงก์พิมพ์ให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าหรือแอปส้ม และที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ เพราะพีก็กดมาที่ใต้คลิปนี้ในการสั่งซื้อกับมือถือที่ราคาโคตรคุ้มที่สุด คือคุ้มกว่า iPhone ถึง 5 เท่ากับตัวนี้เนาะกับงบเรท 6,000 กว่าบาทนะครับ มาดูว่าข้อดีนะครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มาเป็นอย่างไรบ้างกับตัวดีไซน์นะครับ ซึ่งดีไซน์ในการเก็บ detail ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับนี่ อันนี้คือด้านหลังของตัวเครื่องเลยนะครับผมของเจ้าตัว Nubia Air นะครับ ก็ถือว่าด้านหลังมีความสวยงามจริงครับตัวนี้นะครับนี่เก็บ detail ได้อย่างลงตัวมากกับกล้องหลัง 50 ล้านนะผมตัวนี้เนาะกล้องหน้าให้มา 20 ล้าน แล้วก็มี Nubia AI ให้มาเพียบพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือดีไซน์ ซึ่งอันนี้คือดีไซน์ให้มาบางจริงครับ ความบางตัวนี้คือบางเพียง 5.9 มิลลิเมตรทำให้ตัวเครื่องคือบางเบา จับถนัดมือแล้วก็พกพาสะดวกนะครับผมตัวนี้นะพร้อมด้วย body น้ำหนักให้มาเพียง 172 กรัมนะครับ ก็ถือว่าทำตัว body น้ำหนักออกมาได้ดูดีมาก แล้วก็ตัว body มีความแข็งแรงนะครับ ผ่านการรองรับในการป้องกันในการตกกระแทกจากนูเบียมา ก็ถือว่าจัดเต็มกับคุณสมบัติตัวนี้จริงครับ พร้อมด้วยหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอแบบใหม่ด้วย Gorilla Glass 7i พร้อมเฟรมอลูมิเนียมให้มา ถือว่าเสริมความแข็งแรงให้กับมือถือที่มีความเพรียวบาง แถมมีความแข็งแกร่งจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมกับการออกแบบแล้วก็การดีไซน์ของตัวเครื่องเลยนะครับ ถือว่าดูดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ สวยอ่ะ คือมันมีความเพียวบางแล้วก็สามารถกันฝุ่นกันน้ำได้ที่ IP68 แล้วก็ IP69 ทนน้ำลึกถึง 1.5 เมตร นาน 30 นาที แล้วก็ทนแรงดันของน้ำร้อนที่สูงถึง 80 องศาได้ ก็ถือว่าสเปคให้มาแกร่งจริงครับ อันนี้ขอชื่นชมในการออกแบบของตัวเครื่องเลยผมที่ทำตัวเครื่องที่มีการปกป้องที่สุดยอดจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับผมกับตัวนี้ผมเนี่ยนี่คือตัวหน้าจอเนาะหน้าจอให้มาเป็นหน้าจอ 6.78 นิ้วนะครับผมกับความคมชัด 1.5K รองรับ DCI P3 100% ถือว่าหน้าจอให้มาสีสันสวยสดงดงามจริงครับ กับตัวนี้คือสู้แสง 4,500 นินนะครับผมสำหรับหน้าจอถือว่าให้มาเกินสเปคแน่นอน แล้วก็รองรับในการ touch ในการกดกับตัว refresh สูงถึง 120 Hz นะครับ ก็ถือว่าคุณสมบัติให้มาจัดเต็มพอสมควรเลยนะครับ ผมตัวนี้ครับ แล้วก็สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือบริเวณตัวหน้าจอก็ปลดล็อกได้ด้วยผมตัวนี้ก็ถือว่า work มากครับผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับผมสำหรับตัวหน้าจอเนาะถือว่าเกรดมีความสวยงามจริงครับ touch กดก็ถือว่ามีความ smooth มากอันนี้พี่ขอชื่นชมกับคุณสมบัติของตัวนี้ผม พร้อมด้วยแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมถือว่า 1 วันเพียงพอมาก กับตัวนี้fast charge ให้มา 35 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าคุณสมบัติให้มาเยอะแยะมากมายนะครับ มาดูว่าเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไร ซึ่งเป็นข้อดีของพีเลยกับตัว UI ตัวนี้ที่ใช้งานได้ง่ายพอสมควรเลยนะครับผมมีการปรับตัว Wi-Fi สามารถ support Wi-Fi เวอร์ชัน4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้ก็ทำการ support ได้นะครับ ก็ถือว่าในการ Connect ได้ง่ายมากครับ ตัวนี้ก็เป็น Bluetooth เวอร์ชัน5 ด้วย แล้วก็สามารถทำการแชร์ Hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่น เป็นทั้ง Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้ก็สามารถทำการแชร์ผมได้ด้วยนะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ นี่ตั้งค่าของตัวซอฟต์แวร์ก็ง่าย แล้วก็ตั้งค่าความถี่ก็ง่ายนะครับผมตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกเลยว่า Nubia Air ทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมนะครับ แล้วก็พี่ชอบนะ ในการปรับหมวดตัวธีมหรือว่าปรับแต่งของตัวหน้าจอ อันนี้ปรับเปลี่ยนให้เราเยอะมาก หมวดธีมสามารถทำการปรับตัวธีมได้เยอะจริงครับ ปรับเป็น Nubia Classic ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับเปลี่ยนหรือว่าปรับเปลี่ยนเป็นตัวอนาคตสุดของตัว Nubia Air ก็มีนะครับ หรือว่าปรับเป็น Android ที่เป็น UI ที่เป็นตัวเพียวน้อยก็มีให้เรานะครับ ถือว่า UI ทำออกมาได้ดีมาก มีปรับเปลี่ยนไอคอนนี่ รูปแบบถือว่าเยอะมากในการปรับเปลี่ยนไอคอนนะครับ ก็ถือว่าดูดีจริงนะผม แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน wallpaper มีให้เราเยอะแยะมากมายกับตัว wallpaper ของตัว Nubia wallpaper Nubia นี่เป็น wallpaper ที่สวยจริงนะครับผม อันนี้พีชอบมาก แล้วก็มีสไตล์ภาพเคลื่อนไหวในการปลดล็อกเนาะผมมีให้เราเลือกนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็มีฟังก์ชันในการปรับแต่งให้เรานะครับผมตัวนี้กับคุณสมบัติของการที่ใช้ในการสแกนลายนิ้วมือเป็นแบบ UI แบบเคลื่อนไหวนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวอักษรก็มีให้เราในการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ถือว่า UI อยู่เยอะจริงครับนี่ปรับเปลี่ยนไอคอน ปรับเปลี่ยนสี ปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆโห อันนี้คือสุดยอดเลยอ่ะ ถือว่าเยอะมากครับผม UI อ่ะ ทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็ในการปรับตัวความสว่างของหน้าจอก็ปรับเป็นสูงสุดได้หรือว่า auto ได้ มีหมวดธีมมืดธีมสว่างแล้วก็มีหมวดการอ่านหนังสือให้เรามาด้วยนะผม ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็มีการใช้งานในการรักษาดวงตาเรา เช่นกรองแสงสีฟ้าหรือว่าลดจุดสีขาว เพื่อดูแลสายตาของเรานะครับผมในการใช้งานที่กลางคืนนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลย แล้วก็สามารถทำการตั้งค่าในการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอ ปรับเป็น 60 ก็ได้ ปรับเป็น 90 ก็ได้ หรือว่าปรับเป็น 120 เฮิรตซ์ก็ได้ ก็ถือว่าในการปรับทำออกมาได้ ปรับได้ง่ายจริงครับ ตัวนี้อันนี้พี่ขอชื่นชมกับตัว UI ที่ใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะครับ อันนี้เป็นข้อดีที่พีใช้งานมา ลำโพงตัวนี้สามารถทำการปรับตัวลำโพง ซึ่งเป็นเสียงที่เป็นตัว DS ซึ่งเสียงสัพพีนะลำโพง 1 ตัวให้มาก็ถือว่าเสียงดังฟังชัดพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ครับเนี่ยผมถือว่าเสียงดูดีมาก เสียงดังครับผมสัพพีใช้งานมาก็ถือว่าลำโพง 1 ตัวในการปรับตัวเสียงก็ถือว่าเสียงเบสเสียงกลางลำโพง 1 ตัว คุณภาพสู้กับลำโพง 2 ตัวถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็มี Nubia AI ในการแปลภาษาแล้วก็โค้ดแอปตัวนี้ก็มีให้เราในการโค้ดแอปที่เป็น Manager นะครับกับคุณสมบัติบอกเลยว่าเพียบพร้อมจริงครับตัวนี้นะ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมา ตัวนี้มาพร้อมกับตัว Android 15 นะครับผมกับตัว RAM 8 กิกบวกเพิ่ม2กิกเป็น 20 กิกกับความจุ 256 กิกกับตัวนี้ CPU แล้วผม Unisoc T830 Octa Core Support ขึ้น 5G กับความเร็ว 2.2 GHz ซึ่งเป็น CPU เดียวกับ Gaming Phone นะว่าเล่นเกมในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับเป็นที่เล่นเกมดีมาก ซึ่งพีมาเล่นเกมมาบอกเลยว่า work มากเกม ROV เนี่ยปรับเป็นสูงสุดมีความ smooth มากครับ PUBG ปรับเป็นสูงสุดถือว่าใช้ได้เลยนะครับ Free Fire สูงสุดสบาย เกม Genshin Impact ต่ำๆกลางๆ ก็ถือว่าเพียงพอตรงนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาเล่นเกมก็ถือว่าจัดการพลังงานจัดการความร้อนถือว่า work มากนะครับผมนี่พร้อมด้วยมีตัวไมโครโฟนคู่พร้อมระบบตัดรบกวนด้วย AI ก็มีให้เราด้วยถือว่า work มากนะครับ สำหรับในการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ตัวนี้สามารถ support แอปธนาคารทุกแอปได้อย่างง่ายดายจริง ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาในการ support ก็ถือว่าเพียงพอจริงนะผม กับตัวนี้มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังให้มา 50 ล้านนะครับ มี AI Camera แล้วก็กล้องหน้า 20 ล้าน ซึ่งพี่ทำการใช้งานมา UI ของตัวกล้องทำออกมาได้ใช้งานได้ง่ายพอสมควรเลยผม กับที่ผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับ บอกเลยว่า work มากนะครับ กับคุณสมบัติของฟังก์ชันของนี้ให้เรามาก็ถือว่าเยอะจริง มีการถ่าย 50 ล้าน มีหมวดกีฬา มีหมวดรูปถ่าย มีหมวดวิดีโอ มีหมวดวิวกลางคืน มี portrait ซึ่งคุณสมบัติของกล้องก็ถือว่าเอาออกมาได้ลงตัวจริงแล้วก็เยอะแยะมากมายจริงครับ ไม่แปลกเลยว่า Nubia Air ทำไมจึงเป็นข้อดีนะครับผม หลังจากที่ทำการใช้งานมา คุณสมบัติก็ถือว่าเยอะแยะมากมายกับตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ทำการสัมผัสมานะครับ บอกเลยว่า work มากกับตัวนี้ผมหลังจากที่พี่ใช้งานมานะครับ นี่มีการถ่าย 50 ล้าน ก็ถือว่ามีความคมชัดมาก บอกเลยว่าโคตรชัดครับผมตัวนี้นะครับ นี่ อันนี้พีถ่ายมานะครับ มาดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ดูสีสันมีความสวยงามในการจับของวัตถุได้อย่างลงตัว อันนี้แหละเป็นข้อดีที่พีใช้งานมากล้องถือว่า Nubia Air จัดเต็มมาก กล้องโคตรสวยครับผมตัวนี้นะครับ นี่กล้องดีมากเลยครับผม คือถ่ายอะไรก็ดูดีอะสีสัน skin tone ถือว่าใช้งานได้ลงตัวมาก ทั้งกล้องหน้า 20 ล้าน แล้วก็กล้องหลัง 50 ล้าน มี Nubia AI สามารถทำการลบวัตถุตรงนี้ก็มีให้เราเรียบร้อยแล้วผมถือว่า work มากนะครับ กับคุณสมบัติของ Nubia นะครับ นี่สีสันดีมาก บอกเลยว่า work มาก ซึ่งพี่ใช้งานมาเรื่องกล้องก็ถือว่าเพียงพอครับ แบต 1 วันก็ถือว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอแน่นอน ซึ่งพี่จะขอจบคลิปในการรีวิวข้อดีนะผม หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับตัว Nubia Air เพียงเท่านี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ ที่เป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ได้ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ